Droprich แอปช้อปปิ้งสร้างรายได้ ผู้นำการตลาดแบบ Affiliate Program ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service การตลาดแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็สร้างรายได้ ด้วยตัวของคุณเอง Droprich ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากสินค้า สิบ แบรนด์ สมาชิก หนึ่ง ล้านคน สร้างกำไรให้สมาชิกกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาท เดินทางเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง สินค้ามีเพิ่มมากขึ้นกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ สมาชิกเพิ่มขึ้นถึง ห้า ล้านคน ทะยานสู่อันดับหนึ่งของอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสุขภาพและความงาม โอนเงินตรงแบบเรียลไทม์ให้กับสมาชิก Roadmap to Success ยุทธศาสตร์ ห้า ปี ในปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมุ่งสู่อันดับหนึ่งของอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสุขภาพ และความงามระดับเอเชีย ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะยกระดับเป็นบริษัทมหาชนจำกัด และเปิดขายหุ้นให้กับประชาชน มุ่งสู่อันดับหนึ่งของการตลาดแบบ Network Marketing ที่มีสมาชิกสูงสุด และในปี สองพันยี่สิบห้า เราเตรียมสร้างอาณาจักรธุรกิจในเครือ Droprich มีระบบ Droprich Wallet มุ่งสู่การตลาดแบบ Network Marketing ระดับโลก ทุกย่างก้าวของเราคือความสำเร็จ มาก้าวไปด้วยกันกับเรา Welcome to Droprich.